ค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ ปอกมะละกอทานค่ะ สนใจไหมคะหวานๆค่ะ มาทาน ไม้นะคะ ตรงหน้าบ้านค่ะ บางคนบอกว่าเหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะ เพราะพี่เป็นคนชอบต้นไม้ค่ะ ชอบต้นไม้ เหนื่อยจากการทำงานแล้วก็ร้อนแล้วมานั่งพักได้กินเย็นๆก็ชื่นใจค่ะ สนใจไหมคะ เดี๋ยวแผ่นกล้องให้เพื่อนๆดูค่ะ แล้วก็นั่งชิงช้าของเราที่ชอบมานั่งเล่นประจำนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวแผ่นกล้องให้เพื่อนๆดูค่ะ แล้วก็นั่งชิงช้าของเราที่ชอบมานั่งเล่นประจำนะคะ ตอนนี้ก็ หวานๆเย็นๆค่ะ กำลังเปิดน้ำรดต้นไม้นะคะ เป็น นี่ค่ะค่อยๆแผ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ รอบๆบ้าน โอเคค่ะเพื่อนๆขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอทานมะละกอต่อค่ะ เดี๋ยวแผ่นกล้องให้เพื่อนๆดูค่ะ แล้วก็นั่งชิงช้าของเราที่ชอบมานั่งเล่นประจำนะคะ ตอนนี้ก็ทุกสีอะค่ะเป็นคนชอบต้นไม้ใบไม้นะคะ ดอกไม้ต้นไม้สีเขียวๆค่ะเราชอบ ทุกสีอะค่ะเป็นคนชอบต้นไม้ใบไม้นะคะ ดอกไม้ต้นไม้สีเขียวๆค่ะเราชอบ เดี๋ยวเราก็จะไปพักผ่อนแล้วนะคะทานมะละกอเสร็จแล้ว ตรงหน้าบ้านค่ะ บางคนบอกว่าเหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะ เพราะพี่เป็นคนชอบต้นไม้ค่ะ ชอบต้นไม้ค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ปอกมะละกอทานค่ะ สนใจไหมคะหวานๆค่ะ มาทานกำลังเปิดน้ำรดต้นไม้นะคะ เป็น นี่ค่ะค่อยๆแผ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ รอบๆบ้าน ทุกสีอะค่ะเป็นคนชอบต้นไม้ใบไม้นะคะ ดอกไม้ต้นไม้สีเขียวๆค่ะเราชอบ เดี๋ยวเราก็จะไปพักผ่อนแล้วนะคะทานมะละกอเสร็จแล้ว ไม้ดอกไม้ชอบทุกอย่างที่เป็นทั้งสีเขียวสีไม้ดอกไม้ชอบทุกอย่างที่เป็นทั้งสีเขียวสี เดี๋ยวเราก็จะไปพักผ่อนแล้วนะคะทานมะละกอเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นกล้วยไม้ หวานหวานค่ะหวานหวานเย็นๆนะคะเพราะเราเอาแช่ตู้เย็นไปแล้ว ไม้ดอกไม้ชอบทุกอย่างที่เป็นทั้งสีเขียวสี มานั่งอยู่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆในบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ตรงหน้าบ้านค่ะ บางคนบอกว่าเหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะ เพราะพี่เป็นคนชอบต้นไม้ค่ะ ชอบต้นไม้ หวานหวานค่ะหวานหวานเย็นๆนะคะเพราะเราเอาแช่ตู้เย็นไปแล้ว หวานหวานค่ะหวานหวานเย็นๆนะคะเพราะเราเอาแช่ตู้เย็นไปแล้ว ตรงหน้าบ้านค่ะ บางคนบอกว่าเหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะ เพราะพี่เป็นคนชอบต้นไม้ค่ะ ชอบต้นไม้ค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ปอกมะละกอทานค่ะ สนใจไหมคะหวานหวานค่ะ มาทาน กำลังเปิดน้ำรดต้นไม้นะคะ เป็น นี่ค่ะค่อยๆแผ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ รอบๆบ้าน ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ก็จะเป็นกล้วยมะละกอด้วยกันนะคะ หวานๆเย็นๆค่ะ หวานหวานค่ะหวานหวานเย็นๆนะคะเพราะเราเอาแช่ตู้เย็นไปแล้ว มานั่งอยู่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆในบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ พาเพื่อนๆมานั่งทานมะละกอหน้าบ้านนะคะ ก็ ทุกสีอะค่ะเป็นคนชอบต้นไม้ใบไม้นะคะ ดอกไม้ต้นไม้สีเขียวๆค่ะเราชอบ ตรงหน้าบ้านค่ะ บางคนบอกว่าเหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะเพราะพี่เป็นคนชอบต้นไม้ค่ะ ชอบต้นไม้ บรรยากาศร้อนๆทานมะละกอเย็นๆนะคะเพื่อนๆ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นกล้วยทุกสีอะค่ะเป็นคนชอบต้นไม้ใบไม้นะคะ ดอกไม้ต้นไม้สีเขียวๆค่ะเราชอบ เดี๋ยวเราก็จะไปพักผ่อนแล้วนะคะทานมะละกอเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นกล้วยไม้ดอกไม้ชอบทุกอย่างที่เป็นทั้งสีเขียวสี กำลังเปิดน้ำรดต้นไม้นะคะ เป็น นี่ค่ะค่อยๆแผ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ รอบๆบ้าน โอเคค่ะเพื่อนๆขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอทานมะละกอต่อค่ะไม้ดอกไม้ชอบทุกอย่างที่เป็นทั้งสีเขียวสี นะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ ปอกมะละกอทานค่ะ สนใจไหมคะหวานๆค่ะ มาทานไม้นะคะ